นี่คือซี่โครงแพะครับเนี่ยครับ ไส้หมูย่างแล้วก็ซี่โครงแพะแล้วก็เนื้อแพะเนี่ยเข้ากับบรรยากาศที่ฝนกำลังตกแล้วก็ถ้าได้ข้าวเหนียวร้อนๆในวันนี้ที่ผมรับประทานเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากเลยครับอร่อยนะครับแล้วก็เชิญชวนให้เราลองทานนะครับว่า แน่นอนนะครับว่าบางคนอาจจะชอบเนื้อแพะบางคนอาจจะไม่ชอบเนื้อแพะแต่ลองดูนะครับว่าผมท้าให้ลองว่าอร่อยจริงครับเนื้อแพะครับผมในวันนี้ในพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิวพระเยซูคริสต์เจ้าเรียกศิษย์ของพระองค์มาบอกว่าอาณาจักรสวรรค์เปรียบได้กับเจ้าของสวนองุ่น ที่ออกไปเรียกคนงานมาให้เข้ามาทำงานในสวนองุ่นของเขาและมากไปกว่านั้นอีก เจ้าของสวนออกไปเรียกคนงานในช่วงเวลาที่ต่างกัน แต่ข้อตกลงที่เจ้าของสวนให้กับคนงานลูกจ้างของเขาก็คือมาทำงานในสวนทุกคนจะได้ค่าจ้างเท่าเทียมกันก็คือคนละ1เหรียญนั่นเองท้ายที่สุดแล้วเราจะเห็นได้ว่าคนงานได้บ่นต่อเจ้าของสวนว่าทำไมให้ค่าจ้างเท่ากันเจ้าของสวนบอกกับลูกจ้างว่า ท่านอิจฉาริษยาในความใจดีของเราหรือ พี่น้องทุกท่านครับ ในบางครั้งเรา ถูกเรียกให้ไปทำงานหรือว่าไปทำงานที่มีความยากลำบากแล้วเนี่ย บางครั้งเราอาจจะบ่นน้อยเนื้อต่ำใจว่าทำไมเราไม่ได้ความยุติธรรมทำไมเรา มีอายุงานเยอะกว่าทำไมเราแก่อาวุโสกว่าทำไมถึงให้เราทำงานอย่างนั้น ขอให้เราอย่าคิดอย่างนั้นเลยการทำงานร่วมกับคนอื่นการช่วยเหลือคนอื่นการรับแนวคิดใหม่ๆเข้ามาเพื่อพัฒนาปรับปรุงตัวเองเป็นสิ่งที่พระเจ้านั้นพยายามบอกกับเราว่าให้เรานั้นจะได้อิจฉาริษยามากไปกว่านั้นอีกให้เรามีความใจดีเปิดกว้างกับคนอื่นให้อภัยกับคนอื่นพร้อมที่จะทำงานร่วมกับคนอื่นด้วยดังนั้นอาณาจักรสวรรค์ก็จะอยู่ใกล้กับพวกเราถ้าเราช่วยเหลือเปิดใจรับในสิ่งที่พระเจ้านั้นปรารถนาดังนั้นขอให้พระวรสารในวันนี้ช่วยเหลือเราเป็นคนที่เปิดกว้างแล้วก็รับสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอขอพระเจ้าอวยพรเราทุกคนครับ